สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมที่ดินแบ่งขายราคาถูก แปลง 3,800 บาทต่อตารางวา ถ้าท่านมาจากชลบุรี ข้ามแม่น้ำบางปะกง ผ่านตลาดลาว วิ่งไปเรื่อยๆ จะผ่านสภ.บางปะกง ข้ามแยกสุขุมวิทสายเก่าชิดซ้าย ผ่านศูนย์ฟอร์ดและผ่านศูนย์อีซูซุ ชิดซ้ายเข้าซอยคลองตันพิกุล ซอยนี้จุดนี้คือถนนบางนาตราดกม.44 ฝั่งขาเข้า ถ้าตรงไปอีกนิดก็จะถึงซอยวัดบางเกลือ ก่อนถึงซอยวัดบางเกลือ1ซอย เข้าซอยแล้วตรงไปจะเจอแยกแรก ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปแปลง 6,800 บาทต่อตารางวา แปลงนี้อยู่หลังหมู่บ้านยาดา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะรีวิวไปแปลงนี้ด้วยนะครับ แต่ให้ท่านวิ่งตรงไปก่อนที่จะมุ่งหน้าไปแปลง 3,800 บาทต่อตารางวา วิ่งไปสักระยะก็จะผ่านสำนักงานบุญชนะที่ดินแบ่งขายอยู่ด้านขวามือ แยกนี้เราก็ตรงไปอีกครับ ตรงไปเรื่อยๆ ท่านจะเห็นแยก แยกนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะออกถนนสุขุมวิทสายเก่า ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปออกวัดบางเกลือ ออกซอยบางเกลือ ออกถนนบางนาตราด ให้ท่านตรงไปอีก ท่านก็จะเห็นสะพานสูงนะครับ ซ้ายมือก็จะมีป้ายบุญชนะที่ดินแบ่งขาย เราสามารถตรงไปเข้าซอยหน้าได้ แต่คลิปนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายวิ่งเลาะคลองไป เขาเรียกคลองยายสนนะครับ อนาคตถนนเลียบคลองนี้เป็นคอนกรีตแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นทางเชื่อมที่จะไปออกถนนสุขุมวิทสายเก่าได้นะครับ วิ่งไปสักระยะหนึ่งท่านจะเห็นป้ายแปลง 3,800 บาทต่อตารางวา คือป้ายนี้นะครับ ให้ท่านเลี้ยวขวาเข้าไปในพื้นที่แบ่งขาย ขณะนี้ก็มีลูกค้ามาปลูกบ้านอยู่แล้วนะครับ แปลงนี้มีพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ 33 ไร่ แบ่งขายซ้ายขวา ท่านสามารถเข้าชมพื้นที่ได้เลยนะครับ ที่ดิน 100 ตารางวาจะมีหลักเขต 4 หลักนะครับ จะมีป้ายเลขล็อก แต่ถ้ามีชื่อลูกค้า แปลว่าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับราคางานละแค่ 380,000 บาท ก็ถือว่าเข้ามาไม่ลึกเลยนะครับ ซึ่งถ้าหมดแปลงนี้ก็คงไม่มีอีกแล้วครับในราคานี้ ถ้าท่านสนใจอยากมีที่ดินเป็นของตัวเองก็ให้รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางนะครับ ถนนยกเป็นสาธารณะขึ้นกับหมู่ 17 เทศบาลพรหมเทพรังสรรค์ อากาศดีครับ มีลมทะเลพัดมาตลอดเวลา สำหรับวันที่ท้องฟ้าโปร่งจะมองเห็นภูเขา เรามีทั้งเงินสดและเงินผ่อนสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการมีที่ดินของตัวเองนับเป็นโอกาสดี ทางเราก็ภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มอบโอกาสให้ท่าน ไม่มีอะไรดีกว่ามีที่ดินเป็นของตัวเอง เราสามารถที่จะทำประโยชน์ในที่ดินได้ เราค่อยๆดีไซน์ ค่อยๆออกแบบ ค่อยเป็นค่อยไปตามกำลังเงินของเรานะครับ ถนนด้านนี้ก็ออกบางนาตราดได้นะครับ ถ้าท่านดูแล้วสนใจที่ดินก็ให้รีบโทรติดต่อมานะครับ คลิปนี้ออกจากที่ดินผมจะเลี้ยวขวานะฮะ วิ่งมาสักระยะหนึ่งก็จะเห็น สามแยกตัวที ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปสุขุมวิทสายเก่า แต่คลิปนี้ผมจะพาท่านเลี้ยวขวานะครับ ไปชมบุญชนะรีสอร์ท และนี่ก็คือท้ายที่ของแปลง 3,500 เมื่อในอดีตนะครับ แปลงที่ 2 ครับ ซึ่งตอนนี้เรามี 13 แปลงแล้วครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมสุขุมวิทสายเก่าได้เลยครับ ผ่านบุญชนะรีสอร์ทและก็บ้านบุญชนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ เดิมก็เป็นบ่อครับ ตอนนี้ก็มีถนนมีไฟฟ้าประปานะครับ ซ้ายขวาก็เป็น บ้านลูกค้าที่ดินลูกค้าที่มาซื้อไปนะครับ ด้านหน้าของเราก็คือ บุญชนะรีสอร์ทครับ ตอนนี้มีที่พัก 12 หลัง เรากำลังจะขยายปรับปรุงเพิ่มเป็น 22 หลังครับผม นี่คือภาพมุมสูงนะครับ ตอนนี้เราก็มีร้านอาหารป่าครับ เรากำลังเพิ่มเติมร้านให้มีดนตรีสดนะครับ แล้วก็เป็นที่นั่งชิลแล้วมีห้องสัมมนา เล็กๆ จุคนประมาณ 30 คนนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อพื้นที่จัดงานอีเวนต์ต่างๆได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเมื่อคลิปแปลง 6,800 เสร็จ เราก็จะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ